มาจ่าเรงค่ะมาแจกการ์ดสัครับไหนก็รวมตัวแล้วอนุญาตแวแจกการ์ดแจกการ์ดเจัเัะมาล่ะไม่ทำอะไรนะพร้อมจทำไนกทำไดัพี่ไก่อนะดี่วเยนะครับ สามนะสองหนึงน่งหนึ่งสนะสามโอเคครับ้าก้านี้ห้าบวกก้าไงบวกก้นไงบวก้าไง บอกว่าไม่ไม่ต้องใส่โซ่ไม่ใี่โซ่ถ้าไม่ใส่ ฉันช <c oughs> อบมากไม่รูฉันชอบมากของอต่อไม่รู้ไม่รูรีบกลับก่อนไม่รู้ก่อนเครับไม่อ่อนเลยอ่ะรู้ด้วยนะอ่ะไม่รูม่รู ทีเดียว <re bekannt usion> <omdat> <small> อย่างนี้แบบมีลูกนั่นเป็นเป็ดเต่าร้อนเลยคือเชนไหมครับต้องสามันเลยแหละ ไม่ทำไรคะแต่งกายเดียวแจกงกายเรียนเชิญเรียนเชิญครับไปงานแต่งครับไม่ไม่เรียนเชิญเข้าไปค่ะแต่ละครับอ่ะมาคอน้องหน่อยมีก็สุดยอดค่ะมีก็สุขแน่นอนรอมากค่ะเนี่ยวรอเชิญนะคะอยากไปงานครับรมเปียนเชิญมาคือ โอเควิดีโอครัสามสองหนึ่วนเดียวค้มเลยค่ะวันนี้คุยพร่ำหนขอยคุณคร่ำหน่อยวันนี้เป็นไงครับภารกิจครบไหมคะครบค่ะวันนี้มาทำแจกผู้จัดครบทุกคนมิชชั่นคอมพลีท ่ะยินดีกับน้องสองนะคะ์น้คงปมาและกิมนะคะอุ๊ยน่ารักมากเลยแวะกันมาที่ออฟฟิศนะคะนี่ค่ะไม่กินของกินเต็มไปหมดเลยครับม่กินข้าวค่ะขอที่รขงม้ายนะแครขอบคุณมากมากเลยครับขอให้รักกันค่ะ ยินด ¿no? claro. eh. e ีกับน me. off ้องสองนะคะขอบคุณมากครับปาและกิมนะคะอุยน่ารักมากเลยแวะกันมาที่ออฟฟิศนะคะนี่ค่ะเมื่อกินของกินเต็มไปหมดเลยครับมากินข้าวค่ะข้าวแหละขอให้มีความสุขมากนะคะขอบคุณมากมเลยครับให้รักกันนะพี่จ้ายินดีกับน้องสองนะขอบคร์น้องป๋าและกิมนะคะอุยน่ารักมากเลยแวะกันมาที่ออฟฟิศนะคะนี่ค่ะ ไม่กินของกินเต็มไปหมดเลยครับม่กินข้าวค่ะขอ้รักกันในพี่ารความสุขมามนะคะขอบคุณมากๆเลยครับให้รักกันใ้พ่จาความสุขความเจริญในชีวิตนะคะทำงานในไทยนะคะ